มาอยู่นี่สิบปีซาวปีพี่น้องเพิ่งสิได้กินหาก็สิได้กินก้อยข้าวปุ้นพี่น้อง แซ่บๆมื้อนี้แหละจ้ะพี่น้อง ฝรั่งบ่อยู่บ้านก็เลยกินนะก็เลยอั่น ซาวน้ำข้าวปุ้นพี่น้องซาวน้ำปลาแดก ซาวปลาแดก กินเด้บ่ให้เว้าพี่น้องเอ้ยมามามาจ้ะ มาเด้อไผสิมากินนำสาวธาตุพนม อืม อืม เขือเทศ อืม มากินพอให้หายอยาก ให้พี่น้องหิวนำเนาะจ้ะเนาะ ให้พี่น้องไปหามากินนะจ้าโอเคจ้าพี่น้องไปแล้วจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย ไปแหละพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องสิหิวน้ำจ้า นี่แหละเอามาโซ่จ้ะพี่น้อง มาหลอกให้พี่น้องน้ำลายไหล เนี่ย แซ่บๆพี่น้อง พี่น้องไปหามากินเด้อ ไปแล้วบาย